เห็นปะมันจะมันจะเป็น layer เดี๋ยว ฮัลโหล happy rika จ้า หลังๆเห็นพี่น้องเอ่อแฟนคลับมีบางคนบอกว่า เอ้ย ผมพี่ริก้าดูโทรมเมื่อวานไปตัดผมมา แต่ว่าเมื่อวานนี้ลืม ไม่ได้ลืมหรอกว่าเมื่อวานนี้เป็นวันที่ไม่ได้ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลย คือวันจันทร์ส่วนใหญ่จะเป็นวันที่ริก้าทำงาน คือตั้งแต่เช้าประชุมประชุมประชุมหลายๆงาน ก็เลย จะไม่ได้แต่งหน้าจะไม่ได้แต่งตัว แล้วเมื่อวานก็อ่ะเท้าความนิดนึง ก่อนหน้านี้ไปไปงานงานหนึ่ง แล้วก็ไปเจอน้อง markthawin แล้ว คือจากการที่เราเห็นเขาในสื่อหรือเห็น แล้วก็มีเพื่อนที่รู้จักกับน้องมาร์คเขาก็จะมา เล่าให้ริก้าฟังตลอดว่า มาร์คเป็นคนน่ารักมาก เป็นคนแบบจิตใจดี ประมาณนั้น ก็เลยกลายเป็นว่า ริก้าก็มีความรู้สึกว่าเรารู้จักเขาตอนไปที่งานเราก็จะอ๋อมาร์คเป็นยังไงบ้างอะไรแบบเนี้ยก็ก็อ่ะแต่น้องเขาก็น่ารักคุยกับริก้าดีแล้วเขาก็คือเรา ประทับใจอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่าเออบ้าน บ้านพี่ริก้าอยู่ไหนถ้าไม่ไกลอ่ะแวะไปนั่งไปนั่ง drink กับเขาหรือไปนั่งเล่นที่ที่ร้านเขาก็ได้เราก็คิดว่าเออเออน่ารักดีวันไหนว่างๆก็ไปริก้าไปแถวแถวนั้นบ่อยเพราะว่า หมอโทนี่ก็อยู่แถวนั้นเราก็บ้านเราก็ออฟฟิศ พี่ริก้าก็อยู่แถวเอกมัยก็ใกล้อ่ะ ยิงตรงไปก็ถึงบวกกับด้วยว่า หลายคนคือหลายคนก็อาจจะแบบ หลังๆเออผมดูโทรมไม่ได้ตัดอ่ะเราก็เลยแบบอ่ะถือโอกาสแล้วก็ทรงที่ริก้าอยากได้เนี่ยเป็นทรงที่ ช่างหลายคนที่เนี่ยเขาไม่กล้าตัดให้ อ่ะเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไม anyways เราก็เลยส่งรูปไปให้คือ add ไลน์กับน้องแล้วก็สิ่งที่ ทำให้เรากล้าที่จะเออเออริก้าดูเป็นคนแบบนี้แต่ว่าเป็นคนขี้เกรงใจคนนะไม่ค่อยไม่ค่อยกล้า ส่ง message หรืออะไรแต่ว่า สิ่งที่ ทำให้เรากล้าส่ง message ให้น้องมาก็คือ ไลน์ profile avatar ไลน์เขาคือน้องหมา เราก็เลยบอกโอ๊ยตายแล้ว ชอบเหมือนกันอ่ารักสัตว์อืมน่าจะคุยรู้เรื่องอ่ะเราก็เลยส่งส่งไปปุ๊บน้องเขาก็ ตอบมาทันทีเขาบอกง่ายมากพี่มาเลยอ่ะ เราก็เลยโอ้โอเคมาเลยนี่เราก็รีบอ่ะนัดนัดไปแล้วก็ตื่นเต้นมากตอนไปถึงก็ไม่เคยไปถูกป่ะตอนไปถึงก็ไปผิดทางผิดผิดประตูแล้วก็ประตูเขาก็แบบมีกรแบบ คือคือร้านเขาจากข้างนอกก็ดูแบบอลังแล้วนะ มันอลังแล้วก็มันก็มีกรอนอยู่ แล้วก็ เอ๊ะ อะไรเรามาผิดที่หรือเปล่าเขาย้ายไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย แต่พอดีตอนรถไปริก้าไปตรงเวลามากๆ เป็นเป็นคนที่ภูมิใจกับการที่เราเป็นคนตรงเวลาก็อ่ะไปถึงก็มีน้องเขาก็บอกเขาก็เอาหัวออกมาจากร้านเขาก็บอกเอ๊ะเนี่ยพี่ริก้าเออเดี๋ยวเขาเปิดให้นะ เพราะจริงๆอ่ะมันต้องเข้าอีกอีกด้านนึงแล้วก็โอเค อ่าเข้าไปถึงก็ ต้อนรับอย่างดี คืออย่างแรกก็คือร้านเขาสวยมาก คือถ้า ถ้าไม่รู้ว่าเป็นร้านตัดผมนะ นึกว่าเป็นโรงแรมแบบห้าดาวอะไรประมาณนี้ เข้าไปเขาก็มีแบบบริการล้างเท้านวดอ่ะดีมาก anyways ก็ไปนั่งนั่งคุยกับช่างออสรู้สึกใช่ปะ น่าจะใช่ anyways เขาก็มีแบบตรวจศีรษะให้ตรวจปุ๊บแอบช็อกนิดนึงคือ เราอะนึกว่าเราเป็นคนผมเยอะ แต่ว่าตรวจปุ๊บเนี่ยคือ ในแต่ละในแต่ละรูเขาจะเรียกรูขุมขนหรือเปล่าในแต่ละแบบ นั่นน่ะธรรมดาต้องมีสามเส้นน่ะของพี่ริก้ามีเส้นเดียว และเส้นบางมาก แล้วก็เลย ตกใจนิดนึงอ่ะน้องมาร์คก็มาดี ทักทายกันน่ารักมาก แล้วเขาก็แนะนำหลายอย่าง คืออีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจก็คือเขาแนะนำแบบ สิ่งที่ ไม่ได้ต้องซื้อ เขาแนะนำว่ากลับบ้านยาสระผมกับ น้ำร้อนอ่ะเขาก็ แนะนำหลายอย่าง ใครอยากรู้ก็เขียนคอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่ก็อธิบาย หรือไม่เดี๋ยวเดี๋ยว กลับมาจากญี่ปุ่น จะบุกเข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วเราไปทำคอนเทนต์ให้ทำไม ทรงผมที่เราอยากได้หลายที่เขาไม่กล้าตัดให้ ถ้าดูไปอ่ะ ถ้าช่างอ่ะเขาจะรู้ว่าผมริก้าผมบาง คืออายุมากขึ้นเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องวิ่งไปหา คุณหมอเรื่องผมแล้วล่ะ เพราะว่าเออ เห็นเมื่อวานเนี้ยที่เขาตรวจศีรษะนี่ก็ ชักกระเดวนิดนึงอ่ะผมริก้า ค่อนข้างบาง แล้วแต่เราอ่ะ ชอบที่จะมีผมเหมือนเหมือนฝรั่งนิดนึงก็คือ layer เราก็มีความรู้สึกว่าตอนที่อยู่เมืองนอก เขาจะพูดว่า เอ่อ layers จะทำให้ผมมันดู หนาขึ้น เพราะว่ามันจะเนี่ย มันจะมี bounce มันจะมีแบบ lively อันนี้อันนี้ที่ร้าน น้องเขาไดให้เมื่อวานนี้แล้ววันวันนี้ยัง ยังอยู่ ยังยังสวยอยู่เลย เนี่ย ไปงานได้ anyways อะกลับมาเรื่องเรื่องเรื่องนั่นอะข้างหน้าก็เดี๋ยวจะไว้ยาวนิดนึง แต่เห็นปะมันจะมันจะเป็น layer เดี๋ยว จะเป็น layer แล้วสิ่งที่เราได้เพิ่มขึ้นก็คือมิติของสี เพราะว่าไอ้ก้าเป็นคนผมหงอกแค่ข้างนอก ถ้าใครสังเกตเห็นปะเราจะนี่เหมือนเป็นซีบรา ก็เลยข้างในอ่ะก็จะยังเป็นสีที่เข้มหน่อยออกแบบเทาๆ แต่คราวนี้ที่เขาตัดเนี่ยมันก็เลยเห็น มันจะเห็นมีมิติ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่เราชอบมากเลยอ่ะ เนี่ย แล้วทุกคนต้องมีคำถามว่า มันต้องแพงมากอะร้านของน้องมาร์คเขาจะมีสองชั้น ชั้นแรกก็จะเป็น วี ไอ พี วี ไอ พี ก็คืออพวกเครื่องต่างๆ นานา ที่เขามีเขาจะมีเครื่องที่ดูดพวกเคมีพิษอะที่ถ้าใครอยากทำสีผมหรืออยากจะใส่เคมีในผมทางด้านทางที่ร้านอะเขาก็จะมีแบบเครื่องดูดประมาณไปกินหมูกระทะแบบเนี้ยจริงๆ มันจะเป็นเครื่องที่ลงมาแล้วก็ก็ก็จะดูดพวกสเปรย์พวกอะไรที่แบบเป็นสิ่งไม่ดีขึ้นไปเนี่ยอย่างหนึ่งเพราะว่าน้องมาร์กเองเขาเป็นคนที่แพ้แพ้หลายอย่าง ก็เลยนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาทำข้างล่าง ให้เป็นแบบ no spray zone หรือ no chemical zone อะไรแบบเนี้ย แล้วข้างล่างเขาก็จะเป็นแบบฝีมือวิดาซซอนที่เขาไปเรียนมาหลาย ๆ อย่าง คนที่มา train น้อง ๆ ก็จะเป็นเพื่อนสนิทพี่ริก้าเหมือนกันพี่จอม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำคอนเทนต์วันที่พี่จอมอยู่นะ แล้วทุกคนจะหลงรักพี่จอมมากมาก anyways ก็เขาก็จะมีชั้นสอง ชั้นสองก็จะเป็นราคาของ luxury hair salon ทั่วไปที่เราจะเจอได้ ราคาก็ไม่ได้ไม่ได้แรงมาก ค่าตัดรู้สึกเริ่มต้นจาก สองพัน up แต่ข้างบนนี่คือก็ยังสวยสวยอยู่แบบเหมือนไปนั่ง drink ที่สเตลล่าแบบนั้นเลยอะแต่ว่าเขาก็จะแค่ไม่มีไอ้เครื่องดูดสิ่งที่ไม่ดีแค่นั้นเอง แต่ทุกอย่างก็เหมือนเดิมก็ก็นั่นแต่ว่าอาจจะช่างไม่เหมือนนะนั่นแหละ ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ว่าโอ้ผมสวยจังนะคะ วันนี้มาแชร์เรื่องผม เดี๋ยวกำลังจะทำคอนเทนต์ว่า ริก้า transition จากตอนที่ทำสีมาถึงผมแบบนี้ เนี่ยเนี่ยหมดไปแล้ว อันนี้ก็ต้อง thank you น้องไอด้าข้างล่างที่ เอาที่มันเป็นสี แปลกๆออกไปให้ บ๊ายบาย เห็นว่า เราไม่ได้เราไม่ได้มูนะ แต่ แต่เราจะมี ไม่มูนะคะ ไม่งมงายเลยค่ะ อันนี้ทำเอง อันนี้ร้อยเอง นี่ไปไปที่ ไปที่วัด ที่โคราช แล้วไปไปเช่ามา เนี่ย บ๊ายบาย